สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อม Scooter คันเล็กนะครับสักคันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจอดไว้นานนะครับ ไฟไม่เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาไล่เช็ค แบตเตอรี่แล้วก็ระบบไฟกันนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นเหมือนกับไฟจะไม่มานะครับที่กล่อง controller เดี๋ยวเราทำการไล่สายที่สวิตช์กันก่อนนะครับนี่ไฟขาเข้าสวิตช์นะครับขาแรก เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ แล้วเราวัดอีกข้างหนึ่งนะไฟมันไม่ออก ก็คิดว่าตัวนี้แบตเสียแล้วก็สวิตช์ก็น่าจะเสียด้วยนะครับ ตัวนี้เมื่อแบตก้อนใหม่เรามานะครับทำการ balance แบตนะครับขนานและชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ แล้วทำการ ติดตั้งสายขั้วแบตกลับเข้าไปนะครับ ทำการต่อเข้าไปในกล่อง controller จัดเก็บแบตให้เรียบร้อย เราทำการทดสอบนะครับล้อก็หมุนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำประกอบเฟรมกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วทำการทดสอบชาร์จ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บงานนะครับ ก็พร้อมซิ่งแล้วครับสำหรับหนูน้อยนะครับนี่ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ